One, two, three.
สวัสดีครับ พบกันแหมแล้วนะครับ ขอทักทายเป็นภาษาเหนือหน่อยๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาตำที่ดินแถวอำเภอแม่ริมกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะมี 2 แปลง 2 โฉนด รวมเนื้อที่ประมาณ 240 ตารางวา เอกสารสิทธิ์นี่เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เราไปดูแปลงแรกกันก่อนนะครับ แปลงนี้ครับผมแปลงนี้นะครับเนื้อที่ประมาณ 91.1 ตารางวานะครับรูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมที่ดินหน้ากว้างประมาณ 12 เมตร ลึกประมาณ 32 เมตรนะครับ แล้วก็ที่ดินจะต่ำกว่าถนนนิดนึงนะครับ ไม่เยอะดูตามวิดีโอที่ผมถ่ายได้เลยครับ แล้วก็บรรยากาศรอบๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ เราไปดูแปลงที่ 2 กันต่อ แปลงที่ 2 จะอยู่ด้านในนะครับ เนื้อที่ของที่ดินประมาณ 140.3 ตารางวา ที่ดินหน้ากว้าง 17 เมตร ลึกประมาณ 34 เมตรนะครับ มีถนนเข้าออกได้ 2 ทาง คือถนนตรงคอนกรีตตรงนี้นะครับที่เราเห็นและอีกทางหนึ่งนะครับจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ไฟฟ้าประปาก็พร้อมนะครับ ไม่ต้องห่วงเพราะว่าอยู่ในแหล่งชุมชน ที่ดิน 2 แปลงนี้นะครับจะห่างจากถนนหลวงหมายเลข 1206 เส้นแม่ริมสันทรายแค่ 1.8 กิโลเมตร และยังใกล้โรงพยาบาลสันทรายเพียงแค่ 4.4 กิโลเมตร ใกล้โรงเรียน ใกล้เซเว่น แล้วยังใกล้สวนดอกไม้ การเดินทางไปสนามบินเชียงใหม่ประมาณ 30 นาที หลายๆ ท่านที่มองหาที่ดินนะครับโซนแม่ริมหรือว่าสันทรายก็เป็นอีกที่ที่หนึ่งนะครับที่ผมแนะนำถือว่าเป็นโลเคชั่นที่ดีอีกที่หนึ่งเลยนะครับ หากท่านไหนสนใจนะครับ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็ติดต่อมาที่เบอร์ 0615989363 หรือว่าจะแอดไลน์มาที่ natee9363 แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ รอชมคลิปหน้าว่าผมจะพาทุกท่านไปตำที่ดินที่ไหนนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ